โดยหนึ่งสอง โดยหนึ่งสอง นะครับผมก็ขอประชาสัมพันธ์ กับแจ้งพี่น้องชาวบ้านกกอกของเรา นะครับก็ ทางจังหวัดนะครับทางจังหวัดมุกดาหารนะครับจะแจ้งนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางนะครับเข้าจังหวัด นะครับมุกดาหารนะครับ
คุณยายก็ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพราะว่าในช่วงนี้นะครับก็ โรคโควิดนะครับมันก็ระบาดเริ่มขึ้น
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปขอพรกับคุณยายนะครับให้คุณยายให้พรนะครับ
นะครับ เริ่มขึ้นอีก ร้อยกว่าคน
อืม
ผู้ใหญ่
นะครับ
ประกาศเสร็จก่อน
ถ้าดูการ พี่น้องชาวบ้านเฮานะครับในช่วงวันหยุดนะครับกรุงเทพ นะครับที่ไปทำงานกรุงเทพหรือว่าทำงานจาก ใดก็ตามนะครับ ที่ในอยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับกลับมาก็ต้องกักตัวนะครับ กักตัวสิบสี่วัน
นั่นกักตัวอยู่แล้ว
นะครับ
โน่
ก็หนึ่งนะครับอยู่กรุงเทพนะครับ
ระบาดอยู่ตลอด
เขตที่ต้องกักตัว
อืม
การหรือปีใหม่แล้วมันจะอย่างนี้
นะครับก็คือ เขตบางแค
เนาะ
เขตภาษีเจริญเขตบางขุนเทียน เขตวัฒนา
โรคระบาดกระหลาย
เขตคลองเตยนะครับ
อืม
ถ้าอยู่ในห้าเขตนี้นะครับก็กลับมานะครับก็ต้องกักตัวนะครับ สองนะครับอยู่ปทุม อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ
มาเลยวานนี้
อำเภอธัญบุรี
เพื่อมาว่ะ
นะครับ
ไทยปทุมธานีเลย
อำเภอลำลูกกา
บ้านหนูแหล้วอยู่ธัญบุรี
นะครับ สองอำเภอนี้นะครับก็ต้องกักตัว
คนข้างบ้านหนูก็ตายคนหนึ่ง
นะครับสมุทรปราการ
ค่ะ
อำเภอเมืองนะครับ
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
แปลว่ากักตัวเนาะ จ้า
เออ
ตาย
ยายยายมามาละดีว่าซั่น
นนทบุรี นะครับอำเภอบางใหญ่
ฮะ
ว่ายายมามาละดีวันนี้ว่าซั่น
นะครับ
เออเขามาจาก
ปทุมธานี
ปทุมธานีบอกเมื่อวานนี้
นครปฐม อำเภอพุทธมณฑลนะครับ
กันเลยกันเนาะ
อืมถ้าไม่ได้ไปคือเขาดู
จังหวัดตากนะครับอำเภอแม่สอด
เอาเอามารับคำอวยพรบอก
นะครับใครมาจากอำเภอ
เอาครับคุณยายเลยครับ
แปลว่า
แม่สอด
อ้าว
มันมัน
เพิ่น
จังหวัด
ระบาดอยู่
ประกาศ
ตาก
แล้ว
ก่อนไม่ได้ปะ
ภาคเหนือนะครับก็ต้องกักตัว
เนาะ
ประกาศเสียก่อนเนาะ
มันไม่ได้ยิน
ก่อน
เจ็ดนะครับสมุทรสาครนะครับก็
เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน
เออ
มีสามอำเภอ นะครับอำเภอเมือง อำเภอกระทุ่มแบน
อ๋อตาชาญมาแล้วนะครับ
อำเภอบ้านแพ้ว นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะชวนอีกรอบนะครับ
ครับตาชาญมาแล้วนะครับตาชาญ
สำหรับผู้ที่เดินทางมาจาก
ความเจ็บเจ้านาได้ความใครเจ้านามีเด้อสุกาพลาใจเด้อจะไปขอเงินเธอจะไปหาเงินเธอจะได้มือกำเด้อไปหาคำได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนรับเพื่อจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสูตรโทษหายไม่เฮอมาผ่านม่านหายไม่เฮอมาเบดเด้อนอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมือทุกวันเจ้าคิดต่อน้ำก็เฮอน้ำไหลน่องคิดต่อทองก็เฮอทองไหลหยูคิดต่อเงินคำแก้วเฮอ
นะครับก็ขอเพิ่มเติม นะครับก็คือ
หลั่งไหลเข้ามาเด้ออยู่เข้ามาคือน้ำคือในเด้อ
กับครูบาน้อยนะครับเพิ่น
เอาคนพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครอง
นะครับให้ ผู้ที่จองนะครับผู้ที่จอง
สาธุอยู่ดีไม่แห้งทุกท่านทุกคนอายุยืนร้อยเอ็ด
ผู้ที่จองราคานะครับ ผู้ที่จองไว้นะครับจะให้
พันภาษาพุ่นเด้อ
นำเงินนะครับไปให้เพิ่นนะครับ
ครับสาธุเด้อครับคุณยายครับ
ประกาศผลิต
รับพรไปด้วยกันเด้อครับกับคุณยาย
นำเงินไปให้เพิ่นเพื่อที่รวบรวม นะครับ ใส่กระปุ่นนี่นะครับ
โอ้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 
ก็เพิ่นแจ้งมานะครับกับตอนนี้นะครับได้ประมาณสามสิบ
<laughs> ปิดเสียงก่อนนะ
สามสิบแผ่นนะครับก็ยังขาดอยู่สิบกว่าแผ่นนะครับมัน ความยาวมันก็สิบสี่เมตร